นิทานเรื่องสิงโตโลภมากกับกระต่ายป่า ที่กลางป่าใหญ่ สิงโตหิวโซตัวหนึ่งได้เดินหาเหยื่อของมันไปเรื่อยๆด้วยความหิวโหย ขณะนั้นก็ได้ไปพบกับกระต่ายป่าตัวหนึ่ง
โห เจ้าช่างอวบอ้วนน่ากินเหลือเกินเจ้ากระต่ายเอ๋ย
มันตั้งท่าหมายตาจ้องจะจับกินกระต่ายตัวนั้นทันที แต่ขณะเดียวกันนั้นก็มีกวางตัวหนึ่งวิ่งผ่านมาข้างๆ
อ๊ะอ๊ะนั่นมันกวางนี่ เจ้ากวางตัวนั้นดูท่าจะเป็นอาหารมื้อใหญ่ของข้าเลยทีเดียว
สิงโตคิดรำพึงในใจ ดังนั้นมันจึงปล่อยให้กระต่ายหลุดรอดไป แล้วรีบวิ่งไล่ตามกวางไปทันที แต่กวางตัวนั้นวิ่งเร็วมาก และวิ่งหายลับตาไป สิงโตไล่ไม่ทัน จึงหมดแรงและหมดหวังจะตามกวางได้ทัน มันก็คิดว่าจะกลับไปกินกระต่ายดีกว่า แต่เมื่อมันกลับมาที่เดิมก็พบว่ากระต่ายป่าตัวอ้วนนั้นได้หนีหายไปเสียแล้ว
โถเอ้ย รู้งี้ข้าน่าจะกินกระต่ายเสียก่อน ตั้งแต่ตอนที่พบเมื่อแรกแล้ว นี่เป็นเพราะข้าโลภมากเกินไป ผลสุดท้ายก็เลยไม่ได้กินอะไรเลย
นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า คนที่ฉลาดในบางครั้งจะต้องรู้จักพอในสิ่งที่ตนมีอยู่แล้ว พุทธภาษิต ปัญญาย่อมประเสริฐกว่าทรัพย์